สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากที่มีประเด็นดราม่านั้น ที่มีการพูดถึงยูทูบเบอร์ที่บ้านของลุงพล ที่ได้เกิดความไม่เข้าใจกัน และเกิดความน้อยใจ ซึ่งมองดูว่าลุงพลนั้นได้นำช่อง YouTube ช่องที่ใกล้ชิด เพียงหนึ่งช่อง ได้ติดตามลุงพลไปตลอด และได้มีการถ่ายคลิป ลงช่องเพียงช่องเดียว อาจจะทำให้เกิดความลำเอียงหรือไม่ ให้แก่พวกยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพล ก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นกับยูทูบเบอร์ที่บ้านของลุงพล ต่างก็พูดกันต่างๆนานา และล่าสุดนั้น ลุงพลและป้าแตนก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ และชี้แจงให้เข้าใจ ถือได้ว่าระหว่างที่ป้าแตนออกมาชี้แจง ลุงพลก็ได้มีการแย้งพูดถึง จนเกิดอารมณ์ที่ร้อนแรงกันก็ว่าได้ค่ะ ป้าแตนนั้นได้ชี้แจงว่า กัปตันที่เขาได้กลับบ้าน มันไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้า เพราะว่าเขากลับบ้านเพื่อไปทำธุระ เดี๋ยวเขาก็กลับมา เขาไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนจิมมี่นั้นก็ได้หนี เพราะว่าเมียให้กลับบ้าน ส่วนพวกลูกๆของจิมมี่ก็อยู่หน้าบ้านลุงพลป้าแตนอยู่ อย่าสร้างประเด็นให้วุ่นวาย ส่วนเรื่องของปก ลุงพลนั้นก็ได้มีความหวังดีกับทุกๆคน เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ทุกคนมีรายได้กันหมดทุกคน อย่าเอาไปคิดอะไรมากมาย ทุกคนก็อยู่ที่นี่ ก็มีรายได้กันทุกคน และก็ไม่ต้องถามว่า เขานั้นได้น้อยหรือมาก ให้อยู่กันแบบเมาะๆแมะๆ เพราะว่าพวกเรานั้นได้อยู่กันมาก็ตั้งนานแล้ว อย่าสร้างประเด็น YouTube ที่บ้านป้า นั้นเข้าใจ และไม่ต้องบอกว่า มีคนใกล้ชิดและไม่ใกล้ชิด และที่พี่อ๋อได้มีการพูดว่า มีช่องหนึ่งนั้นได้สร้างปัญหา พี่อ๋อต้องมาพูดกับป้า และให้มาถามที่ป้า ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมาจากอะไร จะได้รู้ว่าทุกคนที่ฟังไปแล้ว ที่ได้มาทำ YouTube ที่บ้านป้า จะพูดยังไง จะบอกให้นะ ว่าช่องคนใกล้ชิด ช่องไหนก็ไม่รู้ ให้ทุกคนนั้นเดาเอา แต่หนึ่งเขาคนนั้นได้เห็นความลำบากของป้า ทุกช่องที่มาทำ YouTube ที่บ้านป้า ทุกคนมีรายได้เท่าไหร่ ทุกคนรู้ตัวเองดี แต่ช่องนี้ที่ทุกคนบอกว่า ช่องใกล้ชิดนั้นเขาก็เห็นว่า ป้านั้นจะไปดูรถ แล้วเขาก็เห็นว่าค่างวดรถนั้นมันหนัก และเทียบกับรายได้ของป้า กับทุกๆคนที่ได้มาถ่ายป้า ทุกๆคนแต่ละช่อง มีรายได้กัน และไม่ต้องพูดมาก ทุกคนรู้ดี ว่าได้มากน้อยแค่ไหน เขาก็เลยอยากจะช่วย ช่องของป้าให้มีค่างวดรถ ซึ่งทุกคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะช่วยป้าได้ แต่เขาช่องนั้นได้มีการช่วยในเรื่องนี้ ในการแบ่งเบาภาระของป้า ดังนั้นจึงให้เข้าใจ และให้ทุกคนนั้นเข้าใจกัน ที่บ้านของป้า และถ้ามีการขึ้นหัวข้อ ว่ามีคนใกล้ชิดหรืออะไร ให้มาคุยที่ป้า ส่วนลุงพลนั้น ได้มีการพูดขึ้นว่าสำหรับพี่อ๋อนั้น สำหรับพี่อ๋อ ลุงพลขอเตือน อย่าเพิ่งไปทำอะไรหรือไปลงอะไร ที่มันรุนแรง ผมรู้ว่าพี่อ๋อนั้นเป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นพี่อ๋ออย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะ ให้คุยกันก่อน อย่าสร้างประเด็น หรือไปทำไร้สดอะไรที่มันรุนแรง ถ้าตราบใดที่พี่อ๋อนั้นยังอยู่กับลุงพล พี่อ๋อต้องฟังด้วยเหตุและผล อย่าเอาความใจร้อนมาตัดสิน พี่อ๋อรู้ตัวว่าพี่อ๋อนั้นกำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นพี่อ๋อต้องระวัง พูดอะไรออกไปแล้วคำพูดมันจะเป็นนาย เพราะฉะนั้นต้องเตือนสติพี่อ๋อ ลุงนั้นเป็นคนไม่พูดแรง แต่เป็นคนพูดเสียงดังและชัดเจน ไม่ถือว่าเป็นการที่พูดแรง ถ้าคำพูดที่แรงๆลุงพลจะพูดหลังไมค์ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังคลิปเสียง ตอนที่ลุงพลพูดถึงพี่อ๋อกันนะคะ
หันมาจังหน่อย
คุยสนุกสนานอยู่เนี่ย
หันมาจังหน่อย
หามันก็เจอสิ
เอาอย่างนี้นะครับ สำหรับพี่อ๋อนะครับ สำหรับพี่อ๋อ DIY นะครับ ลุงพลขอเตือนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าเพิ่งไปลงอะไรที่มันรุนแรงนะครับ นะผมรู้นิสัยพี่อ๋อเป็นคนแบบไหนนะครับ นะเพราะฉะนั้นพี่อ๋ออย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะนะครับ คุยกันก่อนนะครับ
โอ้ย
อย่าเพิ่งไปสร้างประเด็นอย่าเพิ่งไปลงไลฟ์สดหรือทำคลิปอะไรที่มันรุนแรงนะพี่อ๋อนะ ถ้าตราบใดที่พี่อ๋อยังอยู่กับลุงพลนะครับ พี่อ๋อต้องฟังนะครับฟังเหตุและผลนะครับอย่าเอาความใจร้อนมาตัดสินนะครับ นะพี่อ๋อรู้ตัวว่าพี่อ๋อทำอะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่อ๋อต้องระวังนะครับ พูดอะไรออกไปแล้วนะครับคำพูดมันจะเป็นนายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตือนนะครับเตือนสติพี่อ๋อนะครับ
เขาบอกว่าลุงหลับพูดแรงมาคุยกับป้าค่ะลุง
ผมไม่ลุงไม่ใช่เป็นคนพูดแรงนะผมลุงเป็นคนพูดเสียงดังนะครับพูดจาชัดเจนนะครับ
นะ
ไม่ถือว่าเป็นการพูดแรงนะครับ ถ้าคำพูดแรงๆลุงพลจะพูดหลังไมค์นะครับอันนี้เป็นการพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะครับเพราะฉะนั้นลุงขอฝากครับ
เอาจริงๆนะคะ พี่อ๋อรักลุงลุงก็รักพี่อ๋อนะลุงพอแล้วลุงน่ะ
เดี๋ยว หันมาก่อนเดี๋ยวคุยด้วยแป๊บนึง คืออย่างนี้นะครับ
ลุงขับรถอยู่
ผมต้องฝากขับรถก็ไม่ได้ไปจับอะไรดีป้าแตน ลุงพลก็พูดอย่างเดียวคืออยากจะให้พี่อ๋อนะครับกลับไปคิดนะครับกลับไปคิดว่าที่ผ่านมานะครับ เราอยู่กันแบบไหนนะครับเมื่อก่อนลุงพลเคยพูดเตือนสติพี่อ๋อแบบไหนนะครับ ให้กลับไปคิดนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรที่ ทำให้ FC ที่ติดตามพี่อ๋อต้องมีปัญหากันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกัปตันน้ำซิ่งจะกลับบ้านนะครับ
พอแล้วป้า
เพราะเหตุอะไรนะครับ ให้ FC นะครับเข้าไปติดตามไปถามกัปตันน้ำซิ่งเองนะครับอย่าไปตีโพยตีพาอย่าไปแปลงสารนะครับ อย่าไปพูดอะไรให้ช่องอื่นเขาเสียหายนะ
พอแล้วลุงเขาบอกว่าคุยกันหลังไมค์ได้แล้วพอแล้วลุง โอเคนะคะ
มันก็พอกับป้าแตนอธิบายแหละ
ป้าอธิบายนะป้าอธิบายด้วยเหตุด้วยผล
นะ
ลุงก็ได้ผลแต่เพียงเสียงลุงมันจะดังมากไปหน่อยนะคะใช่ไหมคะนะโอเคจ้าทุกคนนะคะ อันนี้นะคะอย่าไปว่าเขานะจริงๆอ่ะ ทุกคนเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลมาคุยกับป้าที่บ้านนะคะพี่อ๋อและทุกๆคนจริงๆป้าไม่รู้ด้วยไม่รู้นะว่าน้องเขามีปัญหาอะไรนะคะแต่ทุกคนอย่าเอาประเด็นต่างๆมารวมกันนะคะป้าคุยกับยายรองนะคะเห็นเป้คุยกับคุณกลางลงนะคะ
เป้คุยโครงการอะลงก่อนเพื่อนเลยคลิปน่ะ
นะคะ ใช่ไหมคะนะ
นะ หญิงพี่เข้าใจไอ้ ชายน้องอะไรเนี่ยเป้ลงไปแล้วนะคะ
พอแล้วลุงพอลุงมันไม่ต้องพูดลุงฟังป้าพูดนะคะ นะคะ
ป้าก็ฟังลุงมั่งป้า
ทุกคนอ่ะ ทุกคน FC ทุกคนอ่ะติดตามทุกคนหมดเลยนะคะ
เข้าใจอยู่เข้าใจ
นี่ดูป้าคุยกับ FC นะคะทุกคน นะคะนะ โอเคจ้ะเหตุผลทุกอย่างเราคุยกันได้นะแอชิดป้าฝากแอชิดไปหาพี่อ๋อเขาแล้วนะคะคุยกันแล้วให้เข้าใจนะคะ จ้ะ